สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวนะคะ ทุกคน แนวทางหวยลาวก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูก่อนเนาะ ช่วงนี้แนวทางแอดก็บอกตรงๆเลยนะคะ หวยลาวพัฒนาแอดหลุดนะคะ หลุด สูตรเข้ามันก็มีหลายสูตรละค่ะ แต่ว่า โอ้พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็หลุดเนาะ โอ้เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกคนเผื่อตรงใจกับสูตรตัวเองนะคะ ดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้เด้อยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าช่วงนี้สูตรหลุดนะคะ ทุกคน ก็ดูเป็นแนวทางก่อนเนาะ งวดที่ผ่านมาก็แปดแปดแปดหนึ่งแปดหกนะคะ หวยไม่หนีจากนี้เลยนะคะ หวยไม่หนีจากนี้เลย แต่ว่า พอวันนี้สูตรยังไงมันก็คงไม่หนีจากนี้อะค่ะ เพราะว่าหวยมันออกอยู่แค่นี้ แต่แอดก็กลัวมันหนีไปเลขอื่นนะคะ ทุกคน กลัวมันหนีไปเลขอื่นแบบเหมือนคนเล่นเยอะๆช่วงนี้คนต้องติดแปดติดหกติดเลขที่มันออกบ่อยๆไว้อยู่แล้วนะคะ พวกแปดพวกหกพวกสี่อะไรประมาณนี้ค่ะ แอดกลัวมันกระโดดหนีนะคะ ก็ตามนี้นะคะ งวดก่อนก็เจ็ดดับอยู่นะคะ เจ็ดดับอยู่ เอามาดูงวด งวดที่สิบแปดกันดีกว่าเนาะ งวดที่สิบแปดงวดนี้ก็หลุดนะคะ งวดที่สิบแปด ไม่ใช่ตามสูตรเราอยู่หรอทำตั้งหลายสูตรนะคะ บทสุดท้ายก็มาตายรังเหมือนเดิม สูตรนั้นก็เข้า สูตรนี้ก็เข้านะคะ พอหวยออก อุ้ยทำดูย้อนหลังนี่เข้าทุกสูตรเลยนะคะ เอามาดูนะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าวิ่งรูดแอนให้เจ็ดแปดนะคะ สูตรมันชนกันกับสูตรหวย เอ่อ หวยฮานอยเลยนะคะ วิ่งรูดเจ็ดแปดนะคะ ใครชอบเจ็ดไปเจ็ด ใครชอบแปดไปแปด ใครชอบเก้าไปเก้านะคะ เพราะว่าตัวเด่นมันเจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะ แอดเน้นให้สองตัวนี้นะคะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะ อันนี้แอดเน้นให้สองคู่นี้นะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูหรือมันจะมาเลขพี่น้องบ่จับกันเองนะคะ เจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยก็สวยเนาะ แต่ว่าเจ็ดแปดก็ไม่ออกนานแล้วนะคะ เจ็ดแปดไม่ออกนานอยู่แต่หกแปดกับแปดเก้านี่แหละค่ะ ในตารางนะคะมีเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์แปดสองศูนย์หนึ่งเก้าทุกคนใครจะแปลงก็แปลงนะคะแอดก็จับตามสูตรให้ลงให้ตามนี้เลยค่ะก็มีตัวเพิ่มเติมนะคะตัวเพิ่มเติมที่แอดกลัวมันจะมาเนาะที่จริงจะให้แค่ตามในสูตรนั่นแหละค่ะก็เลยจับให้ใหม่นะคะ จับให้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่า ศูนย์แอดชอบเอาศูนย์แทนค่าหนึ่งนะคะทุกคนก็พิจารณากันดูติดเลขไทยไว้นะคะ โอ้ยแต่แอดว่า แอดว่าห้ากับเจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่แหละวะแอดชอบห้าเจ็ดแปดอะทุกคนเนี่ยค่ะชอบตัวนี้นะคะ ชอบเลขไทยเลยนะคะทุกคนว่าเลขไทยจะมาไหมติดเลขไทยไว้เลยนะคะ ติดเลขไทยไว้เลยเด้อทุกคน หรือว่าเจ็ดแปดห้ามันจะมาตัวใดตัวหนึ่งนี่วะ นี่เนาะแอดก็เอามารวมกันเลยนะคะเจ็ดแปดห้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเลขหวยไทยนะคะติดไว้ค่ะทุกคนก็ลองซื้อทั้งสามตัวสองตัวดูนะคะ อุ้ย เผื่อมันกระโดดมาหวยไทยเนาะ แอดว่ามันน่าจะมีเจ็ดมีแปดมีห้านะคะมา เพราะว่าขนาดหวยลาวออกหนึ่งแปดหกใช่ไหมคะหวยไทยยังมีแปด ข้างล่างก็แปดหนึ่งใช่ไหมหวยไทยก็ล่างมาแปด เออมันน่าสนใจนะทุกคน อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะแต่ส่วนตัวแอดก็ชอบเลขหวยไทยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรารูดอยู่แล้วนะคะ รูดอยู่แล้วทุกคนบอก มีเบิ้ลไหมแอดมีเบิ้ลไหมโอ้ยอย่าถามสายเบิ้ลเด้อ แอดกันเบิ้ลทุกทุกรอบนะคะลาวพัฒนาเป็นอะไรที่ทิ้งเบิ้ลไม่ได้นะคะอยู่ที่ช่วงจังหวะนางจะมาไหมเท่านั้นละค่ะ ลาวพัฒนานี่ก็ถือว่าเบิ้ลดีเหมือนกันนะคะ ฉันผู้ชอบเบิ้ล <laughs> นี่นะคะเลขดับเอามาดูเลขดับกันนะคะเลขดับก็ตามนี้เลยนะคะใครที่จะเอาเลขดับไปเลขเป็นเลขเด่นก็พิจารณากันดูนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับหกนะคะงวดก่อนให้ดับเจ็ดก็ดับอยู่เนาะงวดนี้ให้ดับหกค่ะหกนี่เป็นเลขฮิตเลขฮอตของหวยลาวพัฒนาเลยนะคะมีเว้นแค่งวดเดียวนะคะงวดนี้งวดสองสามสองสามสองสองเนาะคะ นอกนั้นหกมาเจ็ดแปดงวดเลยนะคะ หกหมดเลยค่ะ ไม่เอาเข้าดีๆหนึ่งสองมันก็มาเกือบทุกงวดอยู่ด้วยนี่ เนาะ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสอง เว้นแค่งวดนี้งวดเดียว ไม่เอาดีๆหนึ่งสองก็เดินดีได้ทุกคนนี่หนึ่งสองหนึ่ง โอ้มีหนึ่งมีสองเกือบทุกงวดเลยค่ะเอาจริงๆก็หนึ่งสองแปดหกบ่ เอาเอาไปพิจารณากันดูนี่เลขดับนะคะให้ไปที่ดับหกนะคะมีแนวทางตัวเลขดับของแอดมีสองทางค่ะ ไม่ดับก็เด่นมาเลยค่ะใครที่จะลองวัดใจค่ะแต่ว่าปกตินางเข้าสามงวดจะหลุดงวดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ถือว่าครบครบรอบงวดที่นางจะหลุดแล้วนะคะ โอ้ยมึนตึบ เฮ้ยแอดงงจริงๆนะลาวพัฒนาแอดเริ่มกลัวแล้วนะคะเอาจริงตรงๆเลยเด้อ ก็ลอง ดูกันค่ะพอหอมปากหอมคอทุกคนลองเอาไปเทียบกับสูตรตัวเองนะเลขเด่นตัวเองค่ะว่าตรงกันไหมชนกันไหมใครมีเลขเด่นเลขดังก็มาชนกับแอดได้นะคะทุกคนมีตัวไหนเด็ดตัวไหนดัง แบ่งปันกันนะคะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางไปนะคะทุกคนในตารางแอดก็จับได้แบบนี้เลยคือตรงกันกับสูตรฮานอยเลย เอ้ามันต้องเข้าบ้างแล้ววะเพราะว่าฮานอยมันชอบมาออกหวยลาวพัฒนาใช่ไหมคะลาวพัฒนาก็ต้องไปออกฮานอยมันก็ต้องตรงกันมันก็ต้องมาสิ แต่แอดอะชอบห้าเจ็ดแปดมากนะคะ ใจอยากรูดห้าเจ็ดแปดเก้า รูดมาทั้งสี่ตัวเอาแค่นี้ละค่ะเจ็ดแปดถูกก็ถูกค่ะ เยอะหลายตัว จุกแล้วค่ะจุกงวดที่ผ่านมาโอ้ออกจะหนึ่งแปดหก แอดกลัวหวยงวดนี้กระโดดนะคะทุกคนแอดกลัว เอ้าเขาก็เหมือนเขาก็รู้ทางเราแล้วเด้รู้ว่าเอ้ายังไงคนมันต้องมาแปดมาไอ้เนี่ย ศูนย์อย่างนี้ก็สวยนี่ นี่ระหว่างเจ็ดแปดเก้ากับศูนย์หนึ่งสองนี่แหละเนาะโอ้ยขอให้เป็นเจ็ดแปดเถอะให้เรารอดปลอดภัยกันนะคะ เอาไปพิจารณากันดูอีกทีนะคะทุกคนไม่มั่นใจค่ะไม่มีความมั่นใจเลยนะคะสูตร ถ้าชอบก็คอยติดตามนะคะ ถ้าชอบก็คอยจัดเด้อหรือจะดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้ให้แอดกรีดการ์ดก่อนเนาะ แต่สามตัวนี้เถิด เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะโอ้ใจแอดก็ชอบเบิ้ลแล้วทุกคนทำไมแอดชอบเบิ้ลจังเลย เอาระหว่างน้ากับหลานอะไรจะเข้าวะแต่ว่าของหลานแอดมันมีสามศูนย์สามก็สวยเนาะของหลานแอดอะ ใครที่ยังไม่ได้เห็นเนี่ยค่ะ โอ้เผื่อบางท่านยังไม่ได้เห็นเนาะ ศูนย์เก้าสามก็สวยด้วยอ้าวชนเก้าอยู่ด้วยชนเก้าหนึ่งตัว เอาตัวที่เขาให้ศูนย์เก้าสามเม็ดเดียวมาเป็นไอ้นี่เลขวิ่งซะเลย เลขวิ่งรูดซะเลยค่ะแอดทำเองนี่แหละค่ะเขาให้ศูนย์เก้าสามเม็ดเดียว เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ